ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thailand Auto Review ของผมครับวันนี้เราจะพักจากการรีวิวรถยนต์ การเปรียบเทียบสมรรถนะหรือการพูดถึงราคาแล้วมาพูดถึงสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าเครื่องยนต์ นั่นคือ พลังของความเป็นมนุษย์ และคุณค่าที่ไม่อาจประเมินราคาได้ เพราะในสัปดาห์นี้ประเทศไทยได้สร้างความประทับใจให้กับทั้งโลก ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีหรือรถรุ่นใหม่ แต่เพราะภารกิจช่วยเหลือครั้งใหญ่ที่เต็มไปด้วยหัวใจและความเสียสละภารกิจที่ประเทศไทยส่งความช่วยเหลือไปยังประเทศฟิลิปปินส์หลังจากเกิดอุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบหลายปี เมื่อภัยพิบัติโจมตีฟิลิปปินส์น้ำท่วมได้ไหลหลากอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่ใครคาดคิด เมืองทั้งเมืองจมหายไปในสายน้ำโคลน ผู้คนต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อขอความช่วยเหลือ ไฟฟ้าดับถนนถูกทำลายและอาหารกับน้ำสะอาดกลายเป็นสิ่งที่หาไม่ได้เลย ในช่วงเวลาวิกฤตที่ทุกนาทีมีค่ามากที่สุด ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะที่แท้จริง ไม่ใช่สมรรถนะของม้าแรงแต่เป็นสมรรถนะของหัวใจมนุษย์ ในขณะที่หลายประเทศยังอยู่ในขั้นตอนประชุมหรือเตรียมการ รัฐบาลไทยและกองทัพไทยไม่รอช้าเลยแม้แต่วินาทีเดียว ภายในไม่กี่ชั่วโมงได้มีการระดมเครื่องบินลำเลียง C หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules ซึ่งเป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกสัมภาระได้มากกว่า ยี่สิบ ตันทั้งอาหารยาอุปกรณ์ช่วยชีวิตและเรือยางกู้ภัยเครื่องบินเหล่านี้ทยอยออกจากฐานทัพอากาศในประเทศไทยมุ่งหน้าสู่ฟิลิปปินส์อย่างต่อเนื่อง พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ทีมแพทย์ทีมกู้ภัยและวิศวกรที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นสำหรับการทำงานในสภาพน้ำท่วมรุนแรง ภารกิจนี้ถูกดำเนินการอย่างแม่นยำ ประสานงานอย่างเป็นระบบและเต็มไปด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เมื่อถึงพื้นที่ภัยพิบัติในฟิลิปปินส์ ทีมกู้ภัยจากประเทศไทยก็เริ่มปฏิบัติภารกิจทันที พวกเขาจัดตั้งศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ กระจายกำลังออกค้นหาผู้รอดชีวิตตามเขตที่ถูกน้ำท่วมลึกลองจินตนาการภาพนั้นสิครับ ถนนทั้งสายกลายเป็นแม่น้ำสายน้ำไหลเชี่ยวผู้คนส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากหลังคาบ้าน ทหารไทยในเสื้อชูชีพสีส้มเดินลุยน้ำโคลนไปช่วยอุ้มเด็กช่วยผู้สูงอายุและแม้แต่สัตว์เลี้ยงที่ติดอยู่ในบ้าน ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความเป็นมืออาชีพ เหมือนเครื่องยนต์ที่ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบและเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าเราจะพูดถึงตัวเลขสมรรถนะของภารกิจนี้ต้องบอกเลยว่าน่าทึ่งมากภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกทีมไทยช่วยชีวิตผู้คนได้กว่า แปดพัน คนจากพื้นที่เสี่ยงสูงส่งมอบอาหารและน้ำดื่มกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันจัดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มากกว่า สามสิบ หน่วยเพื่อดูแลผู้บาดเจ็บผู้ติดเชื้อและผู้ขาดสารอาหารขณะเดียวกันวิศวกรก็เร่งซ่อมระบบไฟฟ้าและเครือข่ายสื่อสารชั่วคราวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นสามารถติดต่อประสานงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่น้ำยังไม่ลดลงด้วยซ้ำนี่แหละครับคือสมรรถนะระดับสูงสุดที่แท้จริง ถ้ามองในมุมมองขององค์การรีวิวรถยนต์แบบที่เราคุ้นเคย เราสามารถเปรียบเทียบภารกิจนี้เหมือนกับระบบเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์แบบ โลจิสติกคือเครื่องยนต์การประสานงานคือเกียร์และ หัวใจของคนไทย คือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนทุกอย่างให้เดินหน้าได้อย่างไม่มีสะดุด ทีมกู้ภัยต้องเจอสภาพอากาศเลวร้าย ฝนตกไม่หยุดลมแรงและพื้นที่อันตรายแต่พวกเขาก็ไม่เคยถอย ถ้าจะให้คะแนนความทนทานและความเชื่อถือได้ นี่คือระดับเต็มร้อยแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ แน่นอนว่าภารกิจใหญ่ระดับนี้ต้องมีค่าใช้จ่าย เราพูดกันตรงๆเหมือนเวลารีวิวรถว่าคุ้มค่าราคาไหม รัฐบาลไทยได้จัดงบประมาณประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท หรือราว สามสิบสอง ล้านดอลลาร์สำหรับภารกิจนี้ครอบคลุมค่าขนส่งค่าน้ำมันการบำรุงรักษาเครื่องบินอุปกรณ์ทางการแพทย์และการจัดการภาคสนามแต่สิ่งที่น่าประทับใจกว่าคือตลอดภารกิจนี้ คนไทยจำนวนมากร่วมมือกันช่วยอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนมูลนิธินักศึกษาหรือแม้แต่นักซ่อมรถที่อาสามาช่วยซ่อมเรือและรถกู้ภัยฟรีบริษัทเทคโนโลยีไทยก็เข้ามาช่วยเรื่องระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมเพื่อให้การกู้ภัยมีความแม่นยำมากขึ้น นี่แหละครับคือ น้ำใจ ที่ไม่มีมูลค่าเงินใดเทียบได้ บนโลกออนไลน์ผู้คนจากทั่วโลกต่างพากันขอบคุณประเทศไทย แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thank you Thailand และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand Helps ฟิลิปปินส์ติดเทรนด์ทั่วโซเชียลชาวฟิลิปปินส์โพสต์วิดีโอซาบซึ้งของทหารไทยอุ้มเด็กผ่านน้ำเชี่ยว ขณะที่คนไทยก็ส่งกำลังใจกลับไปภารกิจนี้กลายเป็นมากว่าการช่วยเหลือ แต่มันกลายเป็นสะพานแห่งมิตรภาพ ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน พูดถึงเทคโนโลยีและการฝึกฝนของทีมกู้ภัยไทย ต้องบอกว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของภูมิภาค เครื่องบิน C หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk และรถสะเทินน้ำสะเทินบกถูกนำมาใช้ในภารกิจนี้อย่างเต็มศักยภาพ เครื่องบิน C หนึ่งร้อยสามสิบ เหมาะกับการขนของหนักระยะไกลเฮลิคอปเตอร์ใช้ลำเลียงผู้ประสบภัยจากพื้นที่ที่เข้าถึงไม่ได้และเรือยางกับรถสะเทินน้ำสะเทินบกคืออุปกรณ์สำคัญในการขนย้ายคนในน้ำลึก มันคือภาพที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี วิศวกรรม และหัวใจมนุษย์อย่างลงตัว อย่าลืมอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด คนกู้ภัย เองพวกเขาต้องยืนลุยน้ำทั้งวันทั้งคืน เหนื่อยล้าแต่ไม่เคยปริปากบ่นหลายคนต้องนอนในเรือหรือเต็นท์ชั่วคราว แต่ยังคงยิ้มให้กับผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ หนึ่งในอาสาสมัครไทยพูดประโยคที่กินใจมากว่าเมื่อเราเห็นคนเดือดร้อนเราไม่เห็นสัญชาติเราเห็นแค่มนุษย์ที่ต้องการความช่วยเหลือ คำพูดนี้บอกทุกอย่างโดยไม่ต้องอธิบายเพิ่มเลยครับ การประสานงานระหว่างรัฐบาลไทยและฟิลิปปินส์ก็ยอดเยี่ยม พวกเขาตั้งศูนย์บัญชาการร่วมเพื่อจัดลำดับความสำคัญว่าเครื่องบินลำไหนควรลงที่ใด ทีมแพทย์ควรไปที่ไหนและทรัพยากรใดจำเป็นที่สุดโดรนถูกนำมาใช้สำรวจพื้นที่น้ำท่วม เพื่อหาผู้รอดชีวิตและจุดลงจอดที่ปลอดภัยสำหรับเฮลิคอปเตอร์ทุกนาทีทุกลิตรน้ำมันทุกเที่ยวบินถูกใช้ไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เหมือนกับการปรับจูนเครื่องยนต์ให้ทำงานเต็มกำลังโดยไม่สิ้นเปลืองแม้แต่นิดเดียว ถ้าเราจะเทียบกับโลกของรถยนต์ภารกิจนี้คือการทดสอบในสนามที่โหดที่สุด สมรรถนะคือการตอบสนองที่รวดเร็ว ความมั่นคงคือการวางแผนที่แม่นยำ และการควบคุมในสถานการณ์วิกฤตคือความสงบของเจ้าหน้าที่กู้ภัย ผลลัพธ์คือ ชีวิตนับพันได้รับการช่วยเหลือ และมิตรภาพระหว่างประเทศที่แน่นแฟ้นขึ้น เมื่อระดับน้ำในฟิลิปปินส์เริ่มลดลง สิ่งที่เหลืออยู่คือ ความหวัง สำหรับชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากแค่เห็นเฮลิคอปเตอร์ติดธงชาติไทยบินอยู่เหนือท้องน้ำ ก็เหมือนได้เห็นแสงสว่างในความมืด มันเตือนให้เราจำได้ว่าแม้ธรรมชาติจะรุนแรงแค่ไหนมนุษยชาติยังคงมีพลังแห่งความดีที่ยิ่งใหญ่กว่า สื่อระดับโลกต่างรายงานเรื่องนี้ว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แห่งความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่านี่จะกลายเป็นต้นแบบใหม่ขององค์การช่วยเหลือระหว่างประเทศในภูมิภาค เพราะประเทศไทยแสดงให้เห็นว่าประเทศเพื่อนบ้านสามารถช่วยกันได้โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากที่ไกล และสามารถลงมือได้รวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือมาตรฐานใหม่ของความเป็นผู้นำด้านมนุษยธรรม ในระยะยาวภารกิจนี้ยังให้บทเรียนด้านการจัดการโลจิสติกส์และงบประมาณที่มีคุณค่ามาก ข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำไปใช้พัฒนาแผนกู้ภัยในอนาคต ทั้งในไทยและประเทศอื่นๆ เพราะประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่า ความเร็วความแม่นยำและความคุ้มค่า สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้เมื่อหัวใจและระบบทำงานร่วมกันอย่างถูกจังหวะ ท้ายที่สุดนี้เรื่องราวนี้ทำให้เราตระหนักว่า สมรรถนะที่แท้จริง ไม่ได้อยู่แค่ในเครื่องยนต์หรือรถยนต์ใหม่ แต่มันอยู่ในหัวใจของผู้คนเครื่องจักรแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีทำอะไรได้บ้าง แต่หัวใจมนุษย์แสดงให้เห็นว่า เราสามารถทำสิ่งดีแค่ไหนเพื่อช่วยกัน ประเทศไทยไม่ได้แค่ส่งเครื่องบินไปฟิลิปปินส์ แต่ส่ง ความหวัง และ มิตรภาพ ไปด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าคุณรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ประเทศไทยได้ทำ และเชื่อในพลังขององค์การช่วยเหลือ อย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอนี้และพิมพ์คอมเมนต์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทันเคียวไทยแลนด์เพื่อให้เสียงแห่งความดีนี้ส่งไปทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแต่สำหรับวันนี้ขอร่วมยกย่องฮีโร่ทุกคนที่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เครื่องยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือ หัวใจของมนุษย์ นั่นเองครับ